ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีใส่สปริงโช้คนะครับ กรณีท่านใดที่อยากจะใส่สปริงแต่ง สปริงโหลดอะไรก็ว่าไป วิธีถอดสปริงผมก็ได้ ถ่ายลงคลิปไปแล้วครับ ก็ถอดง่ายครับ แต่เราก็ต้องล็อกสปริงไว้เหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นสปริงมันจะเด้งเด้งนะครับ อาจจะโดนอันตรายนะครับ โดนหน้าโดนนิ้วเรา วิธีใส่ก็คล้ายๆกันครับ ใส่ก็เราก็ต้องล็อกสปริงเหมือนกันนะครับ กรณีท่านใดที่อยากจะแต่งรถอาจจะใส่สปริงหรือซื้อสปริงใหม่มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่นะครับ สปริงเราก็ดูนะครับ ตัวนี้เป็นสปริงเดิมๆนะครับ เราดูวิธีดูสปริงเราดูกันอย่างเงี้ย ให้ดู ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ เราก็ดูว่าอันไหนมันอยู่บนอันไหนอยู่ล่าง วิธีดูก็ดูง่ายๆครับ ดูตรงที่ไอ้รอยห่างครับ ระหว่างห่างตรงเนี้ย ห่างตรงสปริงตรงเนี้ย ถ้าห่างๆนี้อยู่ข้างล่างครับ คือข้างล่างคือต้น ตรงสปริงครับ ส่วนไอ้ที่มันทีๆเนี่ยแคบๆเงี้ยให้อยู่ด้านบนครับ ด้านบนคือด้านตรงที่หัวโช้คครับ หัวโช้คคือ หัวนี้ครับ ที่เราใส่ลูกปืนแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ดูอย่างเงี้ย ถ้า สปริงห่างๆหน่อยให้เอาไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนไอ้ ตัวสปริงถี่ๆชิดๆหน่อยให้เอาไว้ด้านบนครับ คือด้านบนก็ไว้อย่างนี้ เสร็จแล้ววิธีใส่เราดูร่องนี้ครับ เดี๋ยวมาดูโช้คครับ มองเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นของสตีมันจะมีร่องไอ้ที่สปริงอยู่นะครับเนี่ย คือด้านสุดเลยครับ ให้ ด้านสุดมาอยู่ตรงร่องนี้พอดีเลยครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ใส่ เนี่ยฮะ เห็นไหมมันจะชนตรงนี้พอดีเลย เนี่ยร่องสปริงให้มันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะได้ตกลงร่องมันครับ คือร่องมัน ร่องสปริงมันอยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเอานิ้วชี้ให้ดูก็จะเป็นร่องอย่างนี้ครับ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยสปริงจะลงร่องตรงนี้พอดีเลย ส่วนด้านบนเหรอครับ ด้านบน ตัวนี้เป็นของ Honda City เนาะจะเป็นลูกปืนแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวล็อกร่องมันก็จะมีเหมือนกันครับเห็นไหมเห็น mark ร่องมันไหม ตรงนี้ครับ ก็หัวสปริงไอ้ข้างบนก็ ให้อยู่ร่องนี้พอดีนะครับเนี่ย ก็คือหัวสุดมาอยู่ตรงร่องนี้แล้วก็กดลงครับตัวนี้กดลง กดไอตัวเกาะตัวล็อกนี้ลงครับเงี้ยล็อกเงี้ย แล้วก็ใส่แล้วก็ขันน็อตหัวบนล็อกไว้มีแหวนรองหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้มันตรง mark มันครับ mark มันมีอยู่ฮะเดี๋ยวเราไป ใส่กันเลยครับก่อนใส่ให้กดสปริงล็อกไว้ก่อนนะครับ กดสปริงล็อกก็คือ ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับกดหนีบสปริงครับให้มัน ย่นลงครับเพื่อเราจะได้ใส่ ตัวนี้ ไม่งั้นเราใส่ไม่ได้ครับเพราะสปริงมันดีดห่างอยู่เราจะไม่สามารถขันน็อตตัวนี้ได้ ตามจริง มันจะมียางก่อนนะครับยางกันฝุ่นหรืออะไรเงี้ยครอบก่อนนะพอดีผมลืมซื้อมา ก็ ไม่ใส่ละ ก็คือประกอบไปเลยเสียเวลา เพราะว่ายางกันฝุ่นเก่ามันขาดนะครับ ก็เลย ลืมซื้อมาเดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับเดี๋ยวดูวิธีการประกอบกันเลยครับ สปริงมันมีเยอะครับผมเลือกใช้สปริงตัวนี้แล้วกัน ตอนนี้ผมได้ทำการ ยึดสปริงครับคือกดสปริงให้มัน แคบลงครับเพื่อจะได้ยัดใส่ง่ายๆถ้ามันยังห่างอยู่เราก็ทำการกดลงนะครับ วิธีกดลงก็คือ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปให้มันแคบลง เราจะได้ทำการประกอบง่ายๆตรงนี้ให้มันยังห่างอยู่เราก็ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป อย่าลืมใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เบ้าลูกปืน ก็ตามนี้เลยครับให้มันตรงล็อกมัน เนี่ย มาร์กมันอยู่ตรงนี้ครับเราก็ใส่เข้าไป เราก็กดสปริงเข้าไปเลยครับ หมุนให้มันตรงครับหมุนให้มันเข้าล็อกมันพอดีเลยตัวนี้หมุนร่องมันพอดีครับแล้วก็ ทำการใส่เลยครับ สวมเข้าไปเลย อย่าลืมนะครับให้มันลงร่องมันนะครับ เนี่ยร่องมันอยู่ตรงนี้พอดี mark มันอยู่ตรงนี้มองเห็นไหม ตรงปลายแล้วก็ตรงร่องนี้พอดีเสร็จแล้วก็เล็งให้มันตรงรู โอเค ตรงนี้ได้ร่องมันแล้วครับแล้วก็ด้านบน ก็ได้ร่องมาแล้วถ้าสมมุติว่าหัวน็อตมันยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ หัวน็อตยังไม่โผล่ขึ้นมาก็ให้ทำการยิง ตัวล็อกสปริงตัวสปริงหดเข้าไปอีกครับเพิ่มจะได้ทำการยืดสปริงให้สั้นลงแล้วเราก็จะสามารถล็อกได้ หลังจากนั้นผมก็จะทำการเล็งหัวไว้ก่อน เล็งให้ตรงครับ ใส่ไม้ตรงๆ ปึ๊บอย่างนี้ ตรงแล้วก็ ใส่ยึดไว้เลยครับ เพื่อจะไม่ให้มันหลุด เสร็จแล้วเราค่อยๆคลาย ตัวล็อกสปริงออกช้าๆนะครับ ทำการคลายออกเลยครับ ออกละ หนึ่งตัว มีหนีบอยู่ตัวนี้เหรอฮะ พอดีมันหนีบอยู่ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการล็อกตัวนี้แล้วก็ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็มาย้ำน็อตตัวนี้ให้มันแน่นนะครับ หัว ตรงไอ้ลูกปืนนี่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ ใส่สปริงเสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็ประกอบเข้ารถก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ ก็ใส่สปริง มีเทคนิคก็ใส่ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก ขอให้มีเครื่องมือครบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ